ว้าว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ฮอยอันนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนทำอาหารที่เวียดนาม อย่างแรกเลยคือเราต้องไปจ่ายตลาดก่อน
อ่าฮะ
เขาจะให้ตะกร้ามาด้วย
ตลาดสดตามต่างจังหวัดบ้านเรา
เหมือนนะ แต่คือแบบรู้สึกว่าของบ้านเรามันจะเป็นแบบเหมือนกับน้ำอะไรเงี้ย มันจะพื้นมันแฉะๆกว่า แต่อันเนี้ยมันจะแบบแห้งๆ
This one have a have a smell.
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้
กลิ่นเป็นไงบ้างลูก
หรอ มันคล้ายๆกลิ่นแบบมะนาว กลิ่นมันจะแบบเหมือนตะไคร้มะนาวอะไรเงี้ย พริกอันเนี้ยถ้าเกิดยิ่งเม็ดใหญ่จะยิ่งไม่เผ็ด สีส่วนสีเขียวอ่ะเขาบอกจะเผ็ดมาก สู้พริกขี้หนูเราได้เปล่า อันนี้มะนาวจิ๋วเหรอ อันนี้ถั่วงอก
มะนาว
อันนี้มันจะเป็นแบบมะนาวจิ๋วของเวียดนาม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ เขาเรียกค่ะ
คำคุกคำคุก
คำคุก ส้มส้มมะนาวมะนาวอ่ะ มันคล้ายๆส้มจี๊ดอ่ะ
ส้มจี๊ดเป็นไง
มันจะแบบเป็นอันเล็กๆปะ ก็คือไส้อั่ว
ฮะ
มันก็คือไส้อั่ว
หมูยอ
เออ หมูยอ จริงๆแล้วมันก็คือตลาดสดบ้านเราแหละ แค่เป็นตลาดสดของต่างจังหวัด
เหมือนเลยป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนได้เลย แค่อันเนี้ยรถมันจะติ๊ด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 ตลอดเวลา
รถมันเข้ามาในตลาดเยอะนะ
เออ เยอะมาก เดินไม่ระวังนี่โดนเฉี่ยวเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
เขากำลังซื้อกระดูกหมูไปทำเฝอ
ตอนเหรอ
อืม ทำซุปอ่ะ น่าจะหมดแล้วปะ หรือว่ายัง ยังไม่หมด อันนี้เขาซื้อเต้าหู้อยู่ ก็เหมือนเต้าหู้บ้านเรานะ
ที่นี่เขาไม่ได้ชั่งกิโล
มันจะไม่เละเหรอ
ไม่รู้
This one the kanjang.
ซอสสำหรับทำปอเปี๊ยะสด
Okay, everyone go this way.
อันนั้นดักแด้ทอด
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ
ไม่กล้าเข้าไปชี้เยอะเดี๋ยวเขานึกว่าจะเอา อันนี้เอาไว้ทำสลัด
มันคืออะไร
เอ่อ
ฮะ
เหมือนใบดอกทานตะวัน
Watercress.
watercress โอเคเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นรถกัน หั่นปลาเป็นชิ้นเลย เดี๋ยวเราจะไปลงเรือตะกร้า มันจะเป็นเรือวงกลมวงกลม
วางรถ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาเลี้ยว
เจอแล้ว มันจะเป็นเรือที่ทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็แบบเป็นวงกลมอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนอะไรเหมือนฝาชีนะ
เออ เหมือนฝาชี เหมือนเหมือนฝาครอบอะไรอ่ะ
ฝาชีอ่ะ
เหมือนถ้วยอ่ะ ไป ลงเลยเหรอ เออ อ้า โอ้ โอ้ย มันเรือมัน อ้า
ฮะเอาจับไปนั่งลง
เออ มันเรือป้าต้องอยู่ตรงกลางอ่ะ
อ่า
ฉันยังยังไม่ไปไหนเลย
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเฮ้ยเรือมันเอียงเฮ้ยเขาบอกมันมีแบบพายที่แบบ เห็นป่ะแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองดูว่ามันมีไหมที่แบบ โอ้เข้าโปะป่ามาแล้ว ไปเลย
มือก็ต้องถ่ายร่มก็ต้องถือ
เดี๋ยวแบมถือร่มให้
เออ
โอ้ป้าระวังหัว
<laughs>
ว้า เออ เฮ้ย นี่ไงคนเต็มเลย
สาวเรือมาในคำใต้ร้องเลยนะ
ไม่ใช่คนละเพลงกัน
จังหวะใช่เลย
เออ แต่จังหวะใช่เลยอะเสียงเริ่มแรกก็ใช่
อ่ะลองดิ สาวเรือมาในคำใต้สาวมาในคำใต้อ่ะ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 เต่างอย
โหเสื้อ เขาโหทำไมคนเยอะจังเลยอะ
เนี่ยเต่างอย
เอ้ยเออ
เขาเปิดอะไร
เต่างอย
เออเออ
เออ เออเอาไหม
เออ เอาไหมเอาไหมเออ
ป้าป้าเอาไว้หน่อยครับ
เออ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับป้าไม่ไหวบ้าง
เอ๊ะ
เออเออ
อ้า ไม่มันเลย
ป้าทำอะไร
ช้ามาก
อ่าพอ
เอ๊ะ อ้า
เอาแล้วเอา
อ้า อ้า เออ
เอ
ไปพายต่อ ตรงนี้คึกคักมีเพลงด้วย มีร้องค่ะเอ้ย
ที่นั่น
ร้อน แต่สวยแต่สนุก
<laughs>
อยากลองพายบ้าง
ถามเพื่อน
ขอพายได้ไหมคะ Can I try?
ทุกพาย
Can I try to พาย Can I try? Oh, thank you.
ระวังทำหล่น
เออ เออ ป้ากลัว
เป็นไงพายแล้วพายยากไหม
มันยาก
ทำไมมันถึงยากอ่ะ
มันหนักอ่ะ
เหรอแล้วมันทำไมพายไม่ไปอ่ะ
มันไป แต่มันหมุนเวลาไป
อ๋อก็เลยไม่ไป ถึงแล้ว เย่ จับปู
ขอหน่อยค่ะ
โอ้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 
ดึงออกให้หน่อยครับ มีปลูอีกไหม เอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากกับป้า ตัวใหญ่ เฮ้ยได้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ได้ปูมาสามตัว
โอ้ดูเหงื่อ
ก็เดี๋ยวจะไปทำอาหารต่อ เหงื่อออกเต็มเลย
สนุกไหมลูก
สนุกตกปูสนุกสุด เดี๋ยวเราจะคั่วแป้งไปทำ rice paper
Two person. Stronger, faster, stronger, faster.
อ๋อตำข้าว
So now someone try.
กำลังตอกโอ้ยมันหนัก
Stronger. 언니 stronger, 세 개.
아, 세게.
세 개.
แรง
Stronger. Okay. Okay. <laughs> Really have a you move for him.
เอามานี่
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว เออ
นี่คือการทำอะไร
ตำข้าวเพื่อแยกข้าวเปลือก
Stronger. 세 개 아빠.
แยกทำไม
세 개.
เอาไว้ก็กินเปลือก กินไม่ได้
Stronger. Faster.
ว้าว
Wow, very good. Turn this one, rice mill coming.
เขาจะเอาข้าวไป แช่สองสามชั่วโมงแล้วก็จะเอามาโม่
And rice mill like this, we cook rice pancake, rice paper, and rice noodle.
หลังจากที่เราโม่แป้งเสร็จแล้ว เขาก็จะเอามานึ่งทำเป็นแป้ง Vietnam เอาไว้กินกับพวกแบบ อะไรของ Vietnam อย่างนู้นอย่างเงี้ยลักษณะมันจะคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อที่แบบแต่มันจะพับแบบ
ten seconds.
เดี๋ยวเราจะลองไปทำดู ทิ้งไว้สิบวินาที และแป้งถ้าแป้งใสๆแปลว่าสุกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาไม้จุ่มน้ำก่อน
오, 잘한다. 배고파. 다, 다 넣어. 아, 아. 아빠, 아빠, 됐어, 됐어, 됐어.
ได้แล้ว ได้
ทำอะไร
สวย
อะไรสวย
สวย แป้งยวน เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ แป้ง Vietnam เดี๋ยวเราจะไปที่โต๊ะแล้ว เอากระดูกหมู กระดูกวัว cinnamon อันนี้
Uh, shallot,
หอมแดง
ginger,
ขิง
and this one,
ก๋วยกั๊ก
pepper. Uh, pepper, cinnamon, and star anise, ten seconds.
เสร็จแล้วก็เอาขิงกับหอมตำกัน อยากตำแลกกันได้ไหม อันนี้ใส่รวมกันหมดเลยแล้วก็ใส่อันนี้หมดเลย
ใส่ไป เออใส่เนื้อ
ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
Pano.
มือเท้า
Pano, keep.
เทถึงเส้นนี้
เทที่เหลือกันเอง
พอดีเด้
Okay, turn on fire.
แน่นอน
So one heap teaspoon sugar, one heap teaspoon salt, and one heap teaspoon black pepper.
สาม
ใส่ทีละช้อน เขามีช้อนให้มา ก็ใส่ไปเลย
ถูกมาก
Too much or
Yeah, yeah, that's right.
อืม เห็นไหม that's right. ตอนนี้เหลือรอแล้วก็ไปทำอย่างอื่น สองชั่วโมง เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีน่าจะแปดถึงสิบชั่วโมง
Mint. Mint, uh, cucumber, deep fried tofu, uh, spring onion. So we make the dipping sauce first. This one, the peanut butter, hoisin sauce, and garlic. So we make this one, water, three tablespoon water.
โอ้ซอสอย่างข้น
บูมไม่หันแล้ว
มันเป็นแป้งยวน รู้สึกเหมือนของแบมเค็ม อร่อย
อร่อยยังไงอ่ะ
ทำเอง
อ๋อมันทำเองเลยอร่อย แล้วถ้าคนอื่นทำอ่ะ
ไม่
อีกอันนึงเป็นไง
กินกับแป้งใช่ไหมอุ้ยเต้าหู้กับผัก
นี่คืออะไร
อันนี้แป้งอร่อยกว่าอันนี้เป็นแป้งที่เอาไปโม่
เหรอ
ตะกี้เนี่ยไอ้ของมามีทำอย่างสวยเลยทำไมของแบมทำมันดูแบบ
ก็เดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยๆ
อันนี้เป็น rice pancake อันนี้อร่อยกว่านะ
ทีนี้ทำแล้วเป็นไงบ้างทำได้ไหม
เขาช่วยหมดเลย
เหรอ
มันกระเด็นอ่ะ อร่อย
ดีไหม
คือรสชาติมันบอกไม่ถูกต้องมาลองเอง ดีดีมาก กรอบ มันกำลังร้อนเลย ตอนนี้เรากำลังทำหมี่ซาวต้ม เป็นผัดหมี่ของเวียดนาม
ทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ป้าไปทำสิป้าตั้งกล้องไว้ อย่ากดดัน
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้น่าจะดูน่ากินสุดแล้ว
โอ้ จัดระเบียบสังคมหน่อย น่ากินไหม
น่ากินสุดเท่าที่ทำมา
Little Riverside.
อันนี้จานผัดหมี่
เหรอผัดเอง
ป้าผัด
<laughs> แล้วของตัวเองผัดแล้วเป็นไง
เมะ
เป็นไงบ้าง
ตอนแรกป้าทำรูปหัวใจทำไมตัวเองก็ทำ
อ้าว อร่อยไหม
อร่อย
ทุเรศ
เดี๋ยวเขาจะให้ลองชิมน้ำซุป อันนี้ของป้านะ
เป็นไงรสชาติ
มันยังไงยังไงเดี๋ยวก่อนขอชิมใหม่ มันจะมีกลิ่นกระดูกวัวแล้วก็แบบกลิ่นหอมๆเนื้อวัวแล้วมันก็แบบ เค็มๆหวานๆเฮ้ยแต่อธิบายถูกแต่อร่อยอ่ะ
We dipping. Cook ten seconds. Everything here. And then wrap inside. And we enjoy. Thank you for your
โอเค สตาร์ทเล กำลังลวกเส้นเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใส่ถั่วงอก แล้วก็ไปลวกเนื้อ
อืม
ใส่ผักก็ได้ใส่อีกนิดนึง
นี่คืออะไร
ใส่โหระพา
โอ้โหใส่หนึ่งอัน
สอง ได้แล้วเฝอเด็ก ทำให้ไหม
เนี่ย
ไม่เอาให้ทำไม่ได้จริงเหรอ
ไปนั่งกัน
ไอ้ร้อน อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย ชุบเจ้มจน เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปฮอยอันคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมมาพายเรือตะกร้าและมาทำอาหารด้วย แบมได้ทำทั้งสองอย่างเลย แล้วก็สนุกมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง I Bam Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูปู ตักอีกได้ไหม